การหยิบสินค้าตามรายการมองดูเป็นเรื่องง่าย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าหากดำเนินการผิดพลาดอาจเกิดปัญหาตามมามากมาย เช่น พนักงานใหม่ขาดประสบการณ์ หยิบสินค้าผิด การดำเนินงานสะดุดไม่ต่อเนื่อง ทำงานล่าช้า ส่งสินค้าไม่ตรงตามกำหนด ลูกค้าไม่พอใจ จัดส่งสินค้าผิดพลาด ลูกค้าขาดความเชื่อมั่น จบทุกปัญหา ลดความผิดพลาดในการหยิบจับสินค้าตามรายการในคลังสินค้า ด้วยระบบ Digital Picking System ดี พี เอส ที่ใช้สัญญาณเป็นตัวนำทางในการหยิบจับสินค้า หรือชิ้นงานในคลังสินค้า ดี พี เอส เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทดแทนการจัดสินค้าด้วยระบบเอกสาร ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญการของพนักงาน เมื่อมีการเข้าออกของพนักงานบ่อย พนักงานใหม่ไม่ชำนาญการ หาสินค้าไม่เจอ หรือจำสินค้าผิด จนเกิดความผิดพลาดในการหยิบและจัดส่งสินค้า ดี พี เอส ช่วยจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างการนำระบบ ดี พี เอส ไปใช้งาน ระบบ Pick to Light คือการหยิบตามไฟ เป็นการนำอุปกรณ์ Pick Tag ไปติดตามชั้นวางของสินค้าแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อมีการส่งข้อมูลเพื่อจัดสินค้า จะมีสัญญาณไฟและจำนวนสินค้าที่ต้องการแสดงขึ้น แล้วพนักงานจะหยิบสินค้าตามสัญญาณไฟ การทำงานของระบบ Pick to Light เมื่อมีลูกค้าสั่งสินค้าเข้ามาในระบบ พนักงานจะ print Label Order ที่จะต้องจัดสินค้าและสแกนออเดอร์เข้าระบบ โดย Pick Tag จะแสดงไฟตามจำนวนสินค้าที่จะต้องหยิบ แล้วพนักงานจะหยิบสินค้าตามไฟที่แสดงอยู่บน Pick Tag แล้วกดปุ่ม Confirm จนครบตามออเดอร์ ระบบ Put to Light คือการวางตามไฟ สามารถนำอุปกรณ์ Pick Tag ไปประยุกต์ใช้ในด้านการส่งสินค้าหรือรับสินค้า การทำงานของระบบ Put to Light เมื่อมีออเดอร์กระจายสินค้าไปยังสาขาต่างๆ เข้ามาในระบบ พนักงานจะ print label ออเดอร์ที่จะต้องจัดสินค้า และสแกนออเดอร์นั้นเข้าระบบ โดย Put Tag ที่ติดตั้งไว้สาขาละหนึ่ง tag จะแสดงไฟตามจำนวนสินค้าที่จะต้องหยิบ จากนั้นพนักงานจะทำการหยิบสินค้าวางตามไฟที่แสดงอยู่บน Put Tag แล้วกดปุ่ม Confirm จนครบตามออเดอร์ ข้อดีของระบบ Pick to Light และระบบ Put to Light ลดพนักงานในการจัดสินค้า เพิ่มความรวดเร็วในการหยิบสินค้า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดข้อผิดพลาดในการหยิบสินค้า สต็อกสินค้าไม่ขาด ลดเวลาจัดสินค้า เรียนรู้ง่าย ส่งสินค้าได้ทันเวลา